สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่แปดเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันครับจะถึงวันเลือกตั้งแล้วแต่วันนี้งดไม่คุยเรื่องการเมืองสักวันหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นรากเหง้าของความเป็นไทยเราเนี่ย ได้รับการเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะครับหัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้คือจากลอนดอนถึงไทย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สองล้านจากห้าสิบสองล้านคนเรียบร้อยแล้วครับไปเลือกตั้งล่วงหน้ากันเมื่อวานนี้วันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ ได้ฟังรายการเลือกตั้งล่วงหน้าของห้องข่าวไทยโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าประชาธิปไตยนี่บานสะพรึบเลยนะครับคนที่ไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย ประมาณการกันว่าน่าจะไปใช้สิทธิ์กันเกินกว่าร้อยละเก้าสิบนะครับ แม่ถ้าวันเลือกตั้งจริงๆสิบสี่พฤษภาเนี่ย ไปกันมากๆแบบนี้มันก็เยี่ยมสิครับส่วนจะเอาละจะเลือกใครไม่เลือกใครก็ไม่ว่าแล้วครับขอให้ออกมากันแล้วกันนะครับ เอางี้ ไม่ต้องเก้าสิบหรอกเอาสักแปดสิบก็พอ จะได้ใครพรรคไหนเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลเนี่ยผมก็พร้อมที่จะสนองนโยบายเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ของพรรคนั้นชนิดศิโรราบนะครับเอาละ วันนี้ไม่คุยเรื่องเลือกตั้งนะครับแต่อยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ที่เสด็จไปทรงร่วมในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามและก็สมเด็จพระราชินีมาคิล่าแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และก็ไอร์แลนด์เหนือระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่หกพฤษภาคมนะครับ พระราชพิธีเนี่ยยิ่งใหญ่สมพระเกียรติยศสมเด็จ พระเจ้าชาร์ลที่สามแล้วก็สมเด็จพระราชินีคามิล่าขนาดไหนเนี่ยก็คง ไม่จำเป็นต้องกล่าวนะครับเพราะว่าเป็นที่ประจักษ์ต่อชาวโลกไปแล้ว ทีนี้เราในความเป็นคนไทยเนี่ย เมื่อดูการถ่ายทอดพระราชพิธีได้เห็นพระมหากษัตริย์และก็สมเด็จพระราชินีของเราเนี่ยอยู่ในหมู่ราชวงศ์แล้วก็บุคคลระดับโลก สองพัน กว่าคนเนี่ยเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มนะครับ ปลาบปลื้มแล้วก็ภูมิใจในความเป็นชาติของตัวเองซึ่งทั้งสองพระองค์เนี่ยทรงสง่างามมาก เรียกว่าเป็นศรีแก่นามสยามประเทศยิ่งนักนะครับ นอกจากพระจริยวัตรงดงามแล้วฉลองพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและ พระกระเป๋าย่านลิเภา โดดเด่นมากครับโดดเด่นเอกลักษณ์ไทยสะดุดตาชาวโลกกันเลยโดยเฉพาะพระกระเป๋าเนี่ยถึงขั้นมีคนทวิตถามนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็บอกว่า เอ่อที่พระราชินีถือเนี่ยเขาใช้คำว่า Queen of Thailand นะครับที่พระราชินีถือเนี่ย มันคืออะไรมีใครบ้างไหมที่รู้สักคนหนึ่งไหมช่วยบอกฉันหน่อยเถอะว่าคืออะไร นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยถึงเรื่องพระกระเป๋ากันคุณเปรมใช้คำนี้นะครับพระกระเป๋า คุยกันเรื่องนี้ก่อน วันเสาร์ที่หกพฤษภาคมเนี่ยนะครับ อันเป็นวันพระราชพิธีณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ย พวกเราที่ดูถ่ายทอด ก็คงจะตื่นตาตื่นใจกับฉลองพระองค์ชุดน้ำเงินเข้มของในหลวงเพราะว่าไม่เคยเห็นพระองค์เนี่ย เคยทรงชุดนี้มาก่อนนะครับ คุณเปลวใช้คำที่เป็นภาษาชาวบ้านหน่อยคือใช้คำว่าทรงพระเท่นะครับแปลกตามากชุดนั้นเนี่ยเรียกว่าอะไร คำตอบคือเป็นเครื่องแบบทหารเรือยศ จอมพลเรือเต็มยศนะครับ ที่ทรงเครื่องแบบนั้นก็เพื่อถวายพระเกียรติแก่พระเจ้าชาร์ลที่สามที่เคยเป็นทหารเรือมาก่อน นับได้ว่าเป็นครั้งแรกครับที่ในหลวงเนี่ยทรงเครื่องแบบทหารเรือยศจอมพลเรือเต็มยศนับตั้งแต่ทรงขึ้นครองราชย์นะครับ ที่กล่าวขานและก็ชื่นชมกันเป็นพิเศษเนี่ยก็คือฉลองพระองค์สมเด็จพระราชินีสุทิดาทั้งสามชุด คือฉลองพระองค์วันเสด็จถึงลอนดอนฉลองพระองค์วันเสด็จไปทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองแล้วก็ฉลองพระองค์วันเสด็จไปทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่หกพฤษภาคม ทุกชุดเนี่ยนะครับ เป็นผ้าไทยจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เป็นฝีมือเป็นภูมิปัญญาไทยจากบรรพบุรุษตกทอดสืบสานรักษาและก็พัฒนาต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ เอาอย่างนี้นะครับ จะเก็บความจากเว็บมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเนี่ยเอามาให้ฟังกัน เริ่มจากฉลองพระองค์สมเด็จพระราชินีสุทิดาชุดสีแสดทองหลางวันเสด็จถึงอังกฤษวันที่สี่พฤษภาคมก่อน เป็นผ้าขิดไหมลายดอกไม้ ขวิดเป็นงานศิลปะเก่าแก่ทำกันมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนะครับ เมื่อครั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ภาคอีสานเนี่ย ชาวบ้านมักจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าทอมือโดยวางบนหมอนขิดซึ่งถือเป็นของสูงนะครับ เมื่อได้ทอดพระเนตรจึงทรงตระหนักถึงความงามและก็อาชีพที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับราษฎร ต่อมามีพระราชดำริให้ถอดลายผ้าขิดที่หน้าหมอน แล้วก็นำมาขยายทอเป็นผืนผ้าเพื่อประโยชน์ใช้สอยหลากหลายปัจจุบันเนี่ยนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพัฒนาต่อยอดพระราชทานแบบลายผ้าผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาเนี่ย พระราชทานให้กับช่างทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคนำไปทอผ้าแล้วก็ผลิตผ้าตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นทั่วประเทศเลย อันนี้เป็นชุดวันที่สี่นะครับ วันที่ห้าพฤษภาคมครับงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุขณพระราชวังบักกิงแฮม ทรงพระองค์ชุดไทยบรมพิมานสีฟ้าอ่อนผ้าไหมยกดอกลำพูนลายพิกุลถมเกสร ทรงพระสังวาลจักรีพระปั้นเหน่งดวงตรามหาจักรีประดับเพชร พระกุณฑลจักรีและสร้อยพระสอเพชรของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ้าไหมยกดอกลำพูนเนี่ยนะครับ เป็นผ้าทอมือที่ลือลั่นในความประณีตงดงามมากที่สุดแบบหนึ่งในภาคเหนือนะครับเป็นเทคนิคการทอผ้าด้วยการยกลวดลายให้สูงกว่าผืนผ้าโดยส่วนใหญ่จะนำลวดลายมาจากธรรมชาติโดยเฉพาะลายดอกพิกุลซึ่งถือว่าเป็นลวดลายเอกลักษณ์ของผ้าทอยกดอกลำพูน ผ้าไหมยกดอกเนี่ยนะครับจะมีความหมายเดียวกับผ้ายก ต่างกับที่ใช้ไหมพุ่งที่อาจจะใช้เส้นไหมสีต่างๆแทนเส้นดิ้นในการทอผ้า ส่วนคำว่ายกดอกเนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงเทคนิคที่ใช้ทอผ้าแล้วก็บ่งบอกถึงลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลำพูน ที่เป็นลวดลายดอกไม้อย่างเช่นลายดอกพิกุล เรียกว่าผ้าไหมยกดอก หรือผ้าไหมยกดอกลำพูนในการประดิษฐ์ลวดลายนั้นๆนะครับ ผ้ายกลำพูนเนี่ยได้รับการยอมรับกันว่าเป็นศิลปะการทอผ้าที่มีลวดลายงดงามมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ต่อมาครับวันที่หกพฤษภาคมวัน Coronation Day ณ พระวิหารเวสต์มินสเตอร์ความตรงนี้เนี่ยจากเว็บ Hello Thailand เขาบอกว่าอย่างนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินียังคงเลือกทรงฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานอีกครั้ง ในชุดสีน้ำเงินโดยเปลี่ยนมาเป็นพระภูษาผ้ายกลำพูนสังเวียนประเภทผ้ายกใหญ่ลายดอกพิกุลหลวง สำหรับที่มาของชื่อชุดไทยบรมพิมานเนี่ยนะครับได้รับการตั้งตามชื่อพระที่นั่งบรมพิมานในพระบรมมหาราชวัง มักจะถูกนำมาสวมใส่ในงานพระราชพิธีและงานพิธีกลางคืนโดยมีลักษณะเป็นเสื้อแขนยาวคอกลมขอบตั้งตัวเสื้อและผ้าซิ่นเนี่ยติดกันเป็นชุดเดียวกัน ตัดเย็บด้วยผ้าไหมที่มีทองแกมหรือยกทองทั้งตัวนุ่งจีบด้านหน้าแล้วก็คาดทับด้วยเข็มขัด คือนอกเหนือจากความพิเศษของฉลองพระองค์ชุดไทยแล้วเนี่ยนะครับ เครื่องประดับยังงดงามไม่แพ้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นสายสะพายเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์พระสังวาลนพรัตน์ดารานพรัตน์เข็มกลัดดวงตรามหาจักรีประดับเพชร พระปั้นเหน่งนพรัตน์ทองพระกรเพชรและก็สร้อยพระสอและพระกุณฑลไพลินประดับเพชรเข้าชุด อันเป็นเครื่องประดับที่ตกทอดมาจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เอาละกระมังครับเอาพอได้ความนะครับสำหรับสร้อยพระสอเนี่ย พวกมุ่งทำลายสถาบันเที่ยวไปปั้นข้อมูลเท็จ แล้วก็นำว่าไปเกี่ยวโยงกับเพชรซาอุหวังใจให้คนเข้าใจผิดนั่นแหละครับขอบอกให้เข้าใจเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าสร้อยพระสอสีน้ำเงินเนี่ยไม่ใช่เพชรนะครับไม่ใช่เพชร แต่เป็นไพลินออกแบบแล้วก็ประดิษฐ์โดยบริษัทอัญมณี Van Cleef and Arpels จากฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ถ้าอ่านสำเนียงผิดขออภัยด้วยนะครับ มีมาก่อนที่จะเกิดเรื่องเพชรซาอุ มีมาก่อนถึง ยี่สิบหก ปีด้วยกัน คือเรื่องเพชรซาอุที่นายเกรียงไกรเตชะโม่งแรงงานไทยชาวลำปางเป็นผู้ขโมยมันเนี่ยนะครับเหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี่เอง นี่เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับมีผู้โพสต์ชี้แจงความจริงหลายรายอยู่แล้วนะครับผมก็เลยนำมาบอกกล่าวให้ทราบกัน ทีนี้สำหรับพระกระเป๋าย่านลิเภาเนี่ยนะครับมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเนี่ยเขาให้รายละเอียดเอาไว้เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ กระเป๋าย่านลิเภาเนี่ยเป็นเครื่องจักสานชนิดหนึ่งที่สานโดยเส้นย่านลิเภาซึ่งเป็นพืชในสกุลเฟิร์นหรือว่าไม้เถาชนิดหนึ่ง ไม้เถาเรียกย่านลิเภาในภาษาภาคใต้นะครับ ส่วนใหญ่จะพบในป่าทางภาคใต้ของประเทศไทยเส้นย่านลิเภาเนี่ยจะมีความเหนียวและก็ทนทานเหมาะที่จะทำเป็นกระเป๋าซึ่งกว่าที่เราจะได้ผลิตภัณฑ์จากสารย่านลิเภาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าต้องใช้ความอดทนบวกกับทักษะฝีมือซึ่งถือได้ว่าเป็นงานหัตถกรรมที่มีกรรมวิธียุ่งยากซับซ้อนไม่แพ้งานหัตถกรรมชนิดอื่นเลย เอาละครับ เอามาเล่าให้ฟังกัน เพราะนี่แหละครับมันคือราก รากของความเป็นชาติ รากของความเป็นราชอาณาจักรไทยเรา ก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาหาเสียงเอาไว้นะครับว่าถ้าเลือกเขาเนี่ยแล้วเขาจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศ แล้วเราล่ะครับเราเนี่ยคิดยังไงครับ